ตัวนี้แม่ตั๊กลีลาเขาแนะนำมาค่ะทุกคนค่ะ เป็นวิตามินที่ดูแลผิวหน้าบำรุงผิวหน้าโดยตรงเลยนะคะ แล้วไม่ได้แค่ผิวหน้าอย่างเดียว ช่วยทั้งร่างกายเราเลยนะคะ ดีมากๆค่ะ ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายด้วยเลยคนทานง่ายมาก ตัวนี้นะคะคือ 1 กระปุกเนี่ยมี 30 เม็ดแต่ว่าจะแนะนำให้ทานหลายคนนะ ถ้าหากว่าจะทานแบบตอนไหนก็ได้ที่นึกขึ้นได้ แต่หนูเล็กจะทานตอนเช้า 2 เม็ดนะคะ เพราะว่าจะทำให้วิตามินเนี่ยดูดซึมเข้าผิวได้ดีมากๆ ทานเลยเดี๋ยวทานให้ดูเลยนะคะ ทานง่ายมากเลยเห็นไหมคะ 2 เม็ดตอนไหนก็ได้ที่คิดได้ หรือว่าจะทานแบบหนูเล็กนะคะ ตอนเช้าก็จะดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีการตรวจสอบที่แบบชัดเจน ทุกคนขาอยากดูรีวิว เข้าไปดูได้เลยรีวิวเขาเยอะมาก และจะบอกราคาดีมาก 1 กระปุกแบบนี้ 390 เท่านั้น แต่ตอนนี้เขามีโปรทุกคน ซื้อ 2 กระปุก 500 บาทเท่านั้น และถ้าหากว่าใครอยากซื้อไปเก็บเอาไว้ หรือเอาไปแจกญาติพี่น้องหรือแจกเพื่อนๆ 5 กระปุก 1,000 เท่านั้น รีบเลยค่ะ รีบจัดเลยนะคะ ทุกคนขาโปรดีขนาดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ